สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการแบ่ง Partition นะครับในส่วนตัว Drive ให้มากขึ้นนะฮะ หลายๆคนที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์อยู่น่าจะเจอปัญหาเดียวกับผมนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับคือตัว HUAWEI MateBook สิบสี่ นั่นเองนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขามี เอส เอส ดี ให้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับแต่ว่าระบบเขาแบ่งเป็น Drive C หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัว Drive D นะฮะรวมๆประมาณ สามร้อยสี่สิบ กิกะไบต์นะครับแต่ว่าปัญหาของผมก็คือว่า Drive C เนี่ยพอมาลงโปรแกรมไปโปรแกรมมาเนี่ยเหลือแค่ สี่สิบห้า กิกะไบต์เอง แต่ว่า Drive D ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ ผมก็เลยต้องการที่จะเอา Partition เนี่ยของ Drive D สัก แปดสิบ กิกไปที่ Drive C ให้ Drive C มีประมาณสัก สองร้อย กิกให้มีพื้นที่ลงโปรแกรมหรือว่าใช้งานได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องใช้ในส่วนตัวโปรแกรมช่วยนะครับ จะไม่สามารถทำการชิ้นด้วยตัวระบบเองได้นะครับ โดยตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้โปรแกรม Minitool นะครับ Wizard นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เข้าไปที่ตัวเบราว์เซอร์เลยนะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า Minitool เลยนะฮะ Minitool Partition Wizard นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่ผมจะมาใช้งานในวันนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็กดค้นหาเลยนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จเราก็ไปทำการติดตั้งเลยนะครับ ก็เข้าไปที่หน้าเว็บเขานะฮะ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดติดตั้งเลยนะฮะ เย่ไปเลยนะครับ อ่า มันไม่มีภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ มันมีแค่ภาษาอังกฤษนั่นเองครับ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีตัว อ่า Try Pro ที่เป็นตัว Pro Free เนี่ย ผมไม่เอานะครับ ผมเอาแค่ตัว Continue นะครับ Install ตัว Free Edition พอนะครับ ผมไม่ได้ต้องการใช้เยอะแยะมากมายครับ แค่ต้องการแบ่งแค่ Partition อย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นกด Next เลยนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัวหน้านี้นะครับ มันก็จะนำโปรแกรมอื่นให้คลิกออกเลยนะครับ เอาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือในเรื่องของตัว Minitool Partition Wizard นะครับ หลังจากนั้นกด Next เลย แล้วกด Next ไปนะครับ เราจะเลือกที่ติดตั้งเป็น ไอ ดี ได้อื่นก็แล้วแต่เลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมไม่ใหญ่มาก ผมก็เลือกตามไดที่เขาเซตมาเลยคือได C นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นกด Finish เลย มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าวงหน้าเว็บเยอะแยะมากมายให้เราซื้อตัวโปรตัวโปรพรีเมียมอะไรก็แล้วแต่ผมคลิกกากบาทออกเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มันก็จะขึ้นหน้าโปรแกรมมาแล้วนะครับ ใครไม่ขึ้นมาก็มันจะอยู่ที่หน้าตัวเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เปิดได้นะครับนี่ฮะ Minitool Partition Wizard นะครับ อันนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาทำการแบ่ง Partition กันนะครับ ส่วนมากคอมพิวเตอร์บางเครื่องก็จะขึ้นแค่ Drive C Drive D หรือว่า Drive E ที่เราแบ่งไว้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะมีที่มันเป็นพวก Recovery หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ระบบมันแบ่งไว้ให้นะครับ ผมก็จะไม่ยุ่งนะครับ ผมจะทำการปรับแค่ในส่วนของตัว Drive C กับ Drive D เท่านั้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มต้นในส่วนของตัว Drive D ก่อนนะครับ ผมต้องการเอา Drive D ไปไว้ Drive C นะครับ ผมก็ทำการแบ่ง Partition Drive D ก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ในส่วนตัว Drive D เลื่อนมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็ไปที่ในส่วนตัว move slash resize นะฮะ หลังจากนั้นเปิดขึ้นมา แล้วเราก็ปรับเลื่อนเลยนะครับ ต้องเอาต้องการกี่กิกก็ปรับเลยนะครับ ผมต้องการ แปดสิบ กิกนะฮะ ผมก็เลื่อนเลย เลื่อนเลยนะครับ หรือว่าเราขี้เกียจเราก็พิมพ์เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ตัวเลขไปนะครับ ว่าได้ไหมนะฮะแปดสิบปุ๊บอ่ะได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราขี้เกียจเราต้องการตัวเลขเป๊ะๆเราก็ทำการพิมพ์ได้เลยนะฮะหลังจากนั้นกดโอเคนะมันก็จะมีในส่วนตัวพื้นที่เห็นไหมครับว่างๆขึ้นมาตรงนี้นะครับแปดสิบกิกะไบต์แล้วนะครับ เราจะเอาไอ้ตรงนี้ไปใส่ในไดรฟ์ C เราก็ไปที่ไดรฟ์ C กดคลิกขวาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เลือก move slash resize นะฮะ หลังจากนั้นเห็นไหมครับ เมื่อเปิดขึ้นมาด้านหลังมันจะมีพื้นที่ว่าง เราก็ลากลูกศรให้เต็มเลยปึ๊บนี่เห็นไหมครับ ตรง partition size เนี่ยมันก็จะได้ประมาณสองร้อยกิกแล้ว หลังจากนั้นกดโอเคเลย และสุดท้ายนะครับ ให้กด apply มุมซ้ายตรงนี้นะครับ กด apply เลยนะครับ แล้วกด yes หลังจากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะแบ่ง partition ให้นะครับ ถ้าเราแบ่งจาก Drive D มา Drive C นะครับ ตัวเครื่องมันจะไม่ reboot นะครับ แต่ว่าถ้าเราแบ่งจากตัว Drive C ไป Drive D เนี่ย เครื่องมันจะทำการ reboot นะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันก็จะทำการติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อย มันก็บูตเข้าหน้า Windows ปกตินั่นเองนะครับ นี่รอจนกว่าเขาจะทำการแบ่ง partition เสร็จนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราแบ่ง partition นะครับจำนวนที่เยอะเนี่ยมันก็ใช้เวลาช้านิดหนึ่งนะครับในการ process หรือว่าในการทำการแบ่ง partition นะครับ แต่ว่าถ้าเราแบ่งน้อยๆสัก สิบยี่สิบ กิกก็น่าจะใช้เวลาเร็วกว่านี้นะครับ หรือว่าถ้าเราแบ่งมากกว่านี้ก็อาจใช้นานกว่าของผมนั่นเองนะครับ ผมแบ่งมา แปดสิบกิกะไบต์นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะฮะครับโอเคนะครับ อันนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ติ๊กโอเคเลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราออกจากโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวดูในส่วนตัวพื้นที่กันนะครับนี่เห็นไหมฮะ พื้นที่เนี่ยครับจากเดิมมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบกิกะไบต์นะครับ total รวมเนี่ยก็มี สองร้อยกิกะไบต์แล้ว ตรงนี้จาก สามร้อยสี่สิบ กว่านะครับก็หายไปแล้วเหลือประมาณ สองร้อยหกสิบกิกะไบต์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแบ่ง partition นะครับจาก Drive D ที่มันเหลือเยอะๆเนี่ยไป Drive C เพื่อให้พื้นที่การใช้งานของ Drive C เนี่ยมันมากขึ้นในการลงโปรแกรมหรือว่าการทำงานต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ